สวัสดีนะครับในฟิลพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกระช่องพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์กด subscribe เพิ่มจากช่องพี่คิงกันด้วยมาแจ้ง Go Time รอบสี่โมงกันก่อน พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะสำหรับรอบสี่โมงเนาะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออย้ำว่าเลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนแล้วกันหรือว่าเราเล่นพอเล่นเป็นบ้างไม่ใช่ว่าเลือกเกมที่เล่นไม่เป็นนะเออมันก็จะได้แบบพอเดาเดาหรือพอเดาเกมเดาทางดูลายอะไรบ้างเป็นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับนะอ่ะดูในกลุ่มคร่าวๆ พี จี เพิ่งเปิดเลยนะสดสดร้อนร้อนๆนี่เพิ่งเปิดมาเกือบเกือบจะสี่โมงเมื่อกี้นะพี่คิงก็เลยรอรอบสี่โมงมาเออตารางมาแม่งนึกว่าจะมีเกมพวกแมวพวกอะไรมาไม่มี เพราะฉะนั้นขอข้ามไปก่อนแล้วกันสำหรับการรีวิวเกมแมวกับเกมอ่ากิเลนที่ขอมานะอ่ะบรรยากาศในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้ไปลองค่ายแพ็กเมติกมาแล้วนี่เปิดมาหลังอัปเดต โบบะโชเชโชเชพี่คิงเลยจัดกิจกรรมแจกก็เลยนะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเนาะเออห้ารางวัลเดี๋ยวเรามาประกาศผลกันตอนสองทุ่มนะเออนี่ก็ฝากช่องสำรองของพี่คิงด้วยช่องช่องเครื่องช่องคิงโพดำอ่าพี่คิงกลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วนะช่องสำรองนะมันเพิ่งตั้งได้ไงตอนแรกมันตั้งไม่ได้มันติดแบบ ไม่แน่ใจมันติดอะไรมันเลยตั้งชื่อเดิมไม่ได้เพราะมันบินไปนะอ่าประมาณนี้นะครับนะบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมเราถึงไปพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีโยหรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้เพื่อนๆก็จะแคปมาลงมาบอกนะเออคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์หรือดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับนะอ่ะ มา ลองขำๆแล้วกันหลังอัปเดตไม่ขำเท่าไหร่แหละว่าจะเอามาห้าวันนี้เอามาห้าร้อยอยู่นะไม่ใช่ว่าจะเอามาห้าร้อยกลับมาลองดูกลัวตอนแรกว่าจะมาสามร้อยกลัวแม่งจะหมุนรอบแรกแล้วตกสัก อ่ะมาลองดูกันแล้วกันนะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ มามาลองดูหน่อยแล้วกันอยู่ในช่วง Go Time นานๆพี่คีโอจะโผล่มาสักทีเกมนี้ปกติพี่คิงไม่ถนัดเลย ตกดำตลอดเลยรอบที่แล้วมาแล้วไม่ work แต่รอบนี้อยากลองรู้สึกว่าน่าจะดูดีกว่านะผีเออช่วงหลังๆรู้สึกไม่ค่อยมีใครไปเล่นไอ้ มาไหมยากเอา เฮ้ยเข้าฟรีเฉยโอ้วันนี้กดสามกรึก แต่เกมนี้บอกไปแล้วต้องหมุนตันเท่านั้นอ่าผ่าน ผ่านฉลุยฉลิวฉลิวผ่านไปลูกผ่านไปผ่านผ่านพ่อมึง อืม ไม้แรก ของฟรีไม่มีอยู่จริงไอ้ส้นตีน โอ้โห เซ็งเลยเปิดมาไม้แรกตกดำแล้วเวลาเกมนี้กดยากเอาจริง แต่เกมนี้ถ้าไม่กดคูณสี่แม่งมันมันจ่ายไม่ว้าวไงเออ เลยอยากลองกดคูณสี่ดู จึ๊กจึ๊กเอ้ยอย่านะลูกนะ อย่านะลูกนะกูขอร้องอย่านะลูกนะหยุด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 แค่นั้นพอโอเค รอบสองผ่านเว้ย โอ้โหแล้วไอ้ของฟรีที่ให้กูมานี่มึงให้กูมาทำเพื่อละเพื่อนโอ้โห ของฟรีไม่มีอยู่จริง เตือนไว้เลยใครที่ได้แบบเข้าฟรีแล้วเกมที่มันมี พวกตกดำตกดำกดอะไรแล้วแต่อย่ากดเยอะย้ำเลยนะแต่เมื่อกี้พี่กิงกันเรื่องเองกูน่าจะกดกดเล่นไปเอามาฟรีๆนะ แปะตัวดีเลยถ้ามาเข้า free spin แถมมาห้าตัวหกตัวเมื่อไหร่นะชิบหาย เอ้ยสวย เอ้ยโอเค wave แรกเก้าสิบเจ็ดอ่า ยังไงลูกพ่อเลยหกหมุนอะไรก็ได้คำนวณมาเถอะ คำนวณมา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  วาย เค ก็ได้โอ้โห เอออย่าว่าทิ้งเออ J อืมได้แค่ J เหรอวะ J เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่าบูลลี่ J เอ้ยหยุดเลยพอเราบอก โอ้ พอบอกว่าเป็น J เหรอวะโอ้โหแม่งหยุดเลยง้อยใจมาได้ลูกมาเออมาได้ J ก็เอาจังหวะนี้มา J มาเก้าก็เอามา มาต่อเออ J มา J มา J มา J อย่าอือหือ โอ้ ร้อยแปดสิบเก้าโอ้โหไม่ขาดทุนแล้วแม่งแต่เออเสียดายตัวแพงไม่มาเลยเว้ย โอ้เลยสองหมุนแล้วคูณสี่สิบห้าตัวแพงหน่อยเพื่อนตัวแพงหน่อย โอ้ยจบ โอ้ โอ้กดก็ยากแล้วยังไม่จ่ายอีกโอ้โห อืม อืม เจปั๊บ มา จึ๊บสี่ตัวไปสี่ตัวไปจบจบ สี่ตัวไปไม่มีทาง เกมนี้ใครเคยกดแล้วมันเคยได้ทีสี่ตัวไหมพี่มันเคยได้เลยนะ อย่านะลูกนะขอร้องไอ้สวยไปลูกไปอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนะลูกนะอย่าดื้อนะลูกนะอย่าโอ้โหยัดพ่อมึงโอ้โห โอ้ โอ้กูเลยเชื่อเขาเลยคีโอเนี่ย เป็นเกมส้นตีนเกมหนึ่งนะเออ ถ้ากดไม่ผ่านนี่คือเกมส้นตีนเกมหนึ่งนะ จึ๊ก อ่ะ ผ่านลูกผ่านผ่านกูหมดแล้วนะเพื่อนนะกูหมดแล้วนะหยุดเออ เออผ่านเถอะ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 หยุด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 อ้ายเอ้ยกดแต่ละทีมือไม้สั่น โอ้ จ่ายด้วยเพื่อน โอ้ยเอ้ยได้อยู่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 โอ้โหนึกว่าไม่ได้เออมาตัวแพงตัวแพงตัวแพงไอ้นี่แพงโอ้โหมึงมาทำไมล่ะเพื่อน อืม โอ้ เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่กูเกลียด scatter มากเลยนะเวลาที่ตัวแพงๆแล้ววายมาดีๆนะแม่ง scatter มาขวางกูเนี่ย อืมมา สวยมาเอาคุณยี่ห้าแล้วไปลูกไปไปลูกไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดสวยมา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 เออ โอเค โอเค คูณสามสิบสามยังเหลือเจ็ดหมุนได้อยู่คิวคิวคิวโอ้โห scatter มึงมาทำไมบ่อยๆวะเฮ้ยเออมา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 ก็ได้มาก็ได้มาก็ได้มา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 โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้แล้วมาสองตัวแล้วเลยไปสองตัวเลยมึงจะมาทำส้นตีนอะไรล่ะเพื่อน โอ้กูถามจริง คิว มึงมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เออดูถ้ามันไม่มาละวายโลแล้วนั่นน่ะ โอ้ เฮ้ยนี่แพงอันนี้แพงสวยลูกโอ้ไม่ได้นกเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอออุ้ยได้นกแถมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 สวยมาลูกมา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 เค ตัวแพงมาอุ้ยคูณหกสิบห้า โอ้โหหยุดเร็วไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเท่าไหร่ อุ้ยเก้าร้อยเค โอ้ย วายวายโอ้โห ได้อยู่ อืม ยังไงเลยสองหมุนลูก คูณหกสิบห้าแล้วนะเคเคเคสวยโอ้โหแม่งยังเหลือมาแล็บหนึ่ง อย่าหยุดลูกอย่าหยุดอย่าหยุดไปยาวๆไปยาวๆยาวไปลูกเอ้ยยาวไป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 ลูกไปยาวคูณแปดสิบแล้วยาวไปลูกไปยาวเออสวยคูณแปดสิบห้าแล้วยาวโอเคนี่แพงเท่าไหร่โอ้เจ็ดเท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่หกร้อยอู้ยเคหกร้อย สองพันห้าได้ไหมสองพันห้าแล้วเลิกลาโอ้โหไม่ให้ไม่แถมไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้าโอ้โห เสียดายเป็น bet สามดูโอ้แล้ว bet ห้าเมื่อกี้ถ้าแม่งกดผ่านเสียดายนะโอ้มาได้ bet สามสองรอบเลยโอ้นี่เราได้สองรอบ bet สามหมดเลย อ่ะโอเคไม่ต่อแล้ว กูละเกียดจริงๆคีโอดูโอ้แต่ถ้ามันจ่ายแล้วมันจ่ายแบบตะลึงเลยนะจริงๆ bet สามมันจ่ายสองพันสามเห็นไหมนะแต่อย่างอย่างที่บอกช่วงนี้กดตกดำแน่งน่ากลัวมากเอามาเอามาสามร้อยไม่พอแน่นอนเชื่อพี่คิงเกมนี้อย่างน้อยต้องเอามาขั้นต่ำห้าร้อยนะอ่ะก็ถือว่าได้อยู่ในช่วง go time นะสองไม้ตกสองไม้ห้าสิบห้าสิบนะใครจะเล่นก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถือเป็นการรีวิวแล้วกันนะครับนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ